ชุดแต่ง Cronoss นะครับ CRV Gen สี่ นะครับ นี่ครับมาแต่งกันทั้งขาวและดำเลยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยชุดแต่ง Cronoss นะครับมิติรถนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูไม่จืดจนเกินไปนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวมาชมสีขาวครับ แพ็คคู่เลยนะครับ ขาวดำนะให้เห็นทั้งสองสีเลยนะครับ CRV Gen สี่ นะครับ สนใจติดตั้งได้เลยครับผม โทรเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ในสีขาวเนี่ย ถ้าขัดรถมาหน่อยดีเลยครับ เพราะว่าสีเขาใช้งานมาหลายปีแล้วสีจะเหลื่อมล้ำนิดนึง เพราะของเราจะใหม่กว่านะครับ สีเก่าจะดูเหลืองๆนิดนึง แต่ก็นะฮะดูรวมๆแล้วก็ขัดสักนิดนึงสวยเลยนะครับ ชุดนี้เป็นท่อคู่สปอร์ตนะครับ ด้านหลังมี สกรีน Cronoss นะครับ ท่อกลมสี่ท่อเลยนะครับ นี่เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้านทีเจยินดีรับใช้ครับ